อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีตอนยามแลงครับวันนี้เราหาหมองครับเลิกงานก็ออกมาบ่าย ออกมาบ่ายก็เลยมาปรับหน้าอยู่ของครับพี่น้อง โละกันแท้ เห็ดมันเป็นไฮไงครับไฮไงเก่า นี่ไฮนี่ก็ที่ประมาณ2 ไร่ครับ แต่มันลากดินส่งอย่างไกลไงครับพี่น้องครับ ไฮ2 ไร่กว่าอยู่ครับ2 ไร่เกือบ3 ไร่พุ่นละครับ พูนนะนี่เราป้าหยากันขั้นครับ นี่แต่เก่ามันเป็นแถวมานี่พี่น้องเป็นแถวนี่ครับ ก็เลยโลออกเป็นไฮเดียวครับ เป็นผู้เฒ่าเลาะน้ำ เสาเลี้ยง รอเพิ่นสิเลาะเลี้ยวครับที่ตวนเพิ่น ไปไล่ปรับดิน ปรับดินเห็ดไฮใหญ่ๆก็ ให้ผู้เฒ่าบ่ได้เลาะน้ำหลายครับบัดนี้ ขั้นแท้ก็สิได้ตัดหญ้าหน่อยก็ครับก็เลยโละได้กันครับเอ้า เบิ่งหน้างานกันเลยครับบัดนี้ โอ้ไกลครับพี่น้อง ผมว่าผมสิย่างนำครับมันไกลโพดถึงย่านมันสั่นนำก็เลยนะครับ ครับเอาไอ้หนุ่มเวทเดียงครับ ตั้งอุบลไอ้หนุ่มเวียดแดงครับเอา แถวโคราชกับไอ้หนุ่มเวียดเหลียงกันละครับ <laughs> เอาอัดดินครับเต็มใบเมียดมาแล้วครับ โอ้กองไงพี่น้อง ได้สวดอันตัดใบเมียดมากับอันช่องไอ้โชคสุราเลยครับเด้อ ตะกี้มันหน้าผามันง่ำครับพี่น้อง หน้าผามันง่ำนี่รถมันหนักครับ ดินมันบ่ระบายออกเลยครับ มันปูดไปมันดันยากครับ ได้วิชาจากอาจารย์ช่องโชคสุราแล้วครับ เพิ่นให้ความรู้ดีครับพี่น้องผมก็ติดตามเพิ่นผู้ใดมีรถไถครับ แต่พัดเฮ็ดคือเรามานี่โอ้ดันดีพี่น้อง ดินม่วนบบบบดีเลยครับ โอ้ ตอนนั้นก็เตรียมไม่มีเลยพี่น้องถ้าเบิ่งมันอยู่นี่มันสิไปมั้ยเนี่ย เอ้ย เอาไปวะเอา โอ้ กองไงพี่น้องล่ะ โอ้หลายวะ โอ้ หลายดีครับพี่น้อง คำพ่อมันเจียงรถดอกมันจังบอกเฮาบอกเพื่อนให้เนาะ ผมก็น้อมรับครับน้อมรับคำบอกคำสอนมาครับบอกผม ทักไปถามอ้ายเราแหละครับ อ้ายเราก็บอกดีครับแจ้งนั่นแจ้งนี่แม่นอยู่แม่นคือเราว่าครับ เอามาแล้วครับม้วนดินบ๊อบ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 มาแล้ว เอาควันดำแตกแล้วพี่น้อง ดินไอ้หมูเก่ามันฟูครับดันออกบ่เบิด มันบ่ฮอดพื้นแข็งมันครับมันก็เลยส่งไปฝืดๆแหน่ โอ้ยฝุ่นนี่ครับพี่น้องเอ้ยเดือน มกราครับ ใกล้สิเข้าปลายเดือนมกราแล้วครับตอนนี้ เริ่มแห้งครับแห้งคักแล้ว ดินแห้งมันก็ ดันมอนรถเด้ครับแต่ว่ามันแห้งดินมันอยากเหี่ยวข้างผานหลาย มันดันดินเปียกก็หนักรถเนี่ยแต่ว่าได้ไว้ครับพี่น้อง นี่ผมก็จะขออธิบายอย่างไรครับพี่น้อง อันมองอันที่รถจอดอยู่นะครับพี่น้อง ผมอกกาว่ากดลงสีเลือกเนี่ยครับ เพื่อให้ดินมาทั้งกัน ทางที่ดันมา ทางปลายมันสุดหลายๆครับกดลงหลายๆครับเพื่อเที่ยว ขี้ดินทางพูนทางสุดพุ่นมาทดแทนหม่องนี้ครับเพราะว่าเฮาสิบ่ได้ลากไกลครับ ความคิดผมนะ พุ่นละลากข้างหลังพูนมากวางไว้รอๆหลังรถมามาเห็นครับ โอ้ เอาไปได้เอาโอ้ พี่น้อง โอ้หลายแล้วเว้ย โอ้เดี๋ยวหลายครับ โอ้ ขนาดเครื่องรถบ่แน่นนะครับพี่น้องเครื่องออกรวมๆมาควันออกขาวแน่นะครับ ยังไปได้อยู่ โอ้ ขนาดว่า รถบ่ค่อยมีกำลังดีมาเลยครับก็ถือว่าไปได้ดีครับนี่ ฟอร์ด 6600ครับตัวนี้ 6600ตัวเต็ม บ่แม่น 6,060นะครับตัวนี้ 6,600อ่ะหอบดินอาญาอาญามาแล้วครับ โอ้ยมือกะสั่นพี่น้องเอ้ย เออ มาแล้วมาแล้ว โอ้เลยเนาะมาหน่อยเนี่ย โอ้แต่ผมดันมากองไว้ก็หลาย เตรียมนาพันครับ เอาหมู่นั้นมาต่อกันครับ เพื่อจะได้ให้มันงานออกไวๆแน่ครับ นี่ครับก็เรียกหมู่นั้นมาครับ เอาเดี๋ยวครับเดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งเดี๋ยวผมเฮ็ดตอนไอ้เฮ็ดแล้วเด้อบัดนี้พี่น้อง เฮ็ดแล้วมันสิเป็นรูปร่างออกมาจั่งใดครับจักสิสูงสิต่ำส่ำใดครับ เบิ่งในสายตาเจ้าของครับเนาะ คลิปนี้ขอลาไปจากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้ครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ